ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 ข้าพเจ้า นางสาวชฎาพร ขันติวรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแพร่ ส่วนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการรวบรวมข้อมูลตามความต้องการของผู้เรียนตามบริบทของพื้นที่ ร่วมกับครู บุคลากรสกร.อำเภอสอง ในการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการพัฒนาคุณภาพ 4 ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ควบคุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียน มีกระบวนการที่ถูกต้อง และมีการดำเนินการตามแผน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สกร.อำเภอสองร่วมกันวางแผนดำเนินการแก้ไขปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และก่อให้เกิดการเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 3 ระดับ โดยยึดหลักสูตรแกนกลาง ตอบสนองความต้องการของชุมชน และสอดคล้องกับทรัพยากรในท้องถิ่นจำนวน 5 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวง และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หลักสูตรการปลูกกะหล่ำปลี หลักสูตรการปลูกเสาวรส หลักสูตรการปลูกพริก และหลักสูตรอุทยานแห่งชาติแม่ยม และได้ดำเนินการทบทวนและจัดทำเอกสารประกอบการเรียนการสอนครบทั้ง 5 หลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยแต่ละภาคเรียนมีการประชุมครูเพื่อวางแผนการพัฒนารูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำคลิปแนะนำแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา และมีการวัดผลประเมินผลผ่าน Google Form และครูมีการวัดผลประเมินผลโดยการรายงานเป็นบันทึกหลังสอนทุกครั้งที่สอนและนำรายงานต่อผู้บังคับบัญชา การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่กำหนด โดยครูมีการผลิตสื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ มีนวัตกรรมสื่อการสอน มีการเรียนรู้รูปแบบโครงงานเพื่อใช้ในการเรียนการสอน มีการกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาตามศักยภาพทางความคิด ความคิดไตร่ตรอง คิดแบบสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ เสริมสร้างคุณธรรม และคิดวิเคราะห์ได้ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และรายงานผลอย่างต่อเนื่อง การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีผลการประกันคุณภาพการศึกษา สกร.อำเภอ2มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการนิเทศติดตาม การนำผลการประเมินมาปรับปรุงเมื่อสิ้นสุดการนิเทศในแต่ละครั้ง ในการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และสถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้การประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยรวมไม่ต่ำกว่าระดับดี พร้อมทั้งรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองในภาพรวม อยู่ในระดับดีเลิศ มีคะแนนรวมเท่ากับ 91.50 คะแนน การศึกษาวิเคราะห์เพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการประชุมบุคลากรในกระบวนการพัฒนาการสอนของครู อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ชั่วโมง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อนำผลไปใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สกร.อำเภอ2มีการบริหารจัดการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และตัวชี้วัดของสถานศึกษา มีความสอดคล้องและเชื่อมโยงของสายงาน มีความควบคุม ขอบข่าย และภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ และความต้องการของแต่ละบุคคล การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สกร.อำเภอ2มีการบริหารจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนได้เรียนตามศักยภาพและความสนใจของตนเอง โดยครู บุคลากร และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน เน้นระบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สกร.อำเภอ2ได้จัดระบบช่วยเหลือผู้เรียนโดยครู มีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนจากการสำรวจข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการคัดกรองผู้เรียนโดยการเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล และมีการวางแผนการจัดกิจกรรมอย่างเหมาะสม 3. ด้านการบริหารความเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สกร.อำเภอ2มีแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เกี่ยวกับการใช้นวัตกรรม การบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาหลักสูตรคุณภาพผู้เรียน มุ่งพัฒนาสมรรถนะของครูและสถานศึกษานำไปปฏิบัติได้จริง ภายใต้การบริหารจัดการ รูปแบบ เมือง2โมเดล โดยใช้กระบวนการ PDCA มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สกร.อำเภอ2มีการสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน เช่น การรับสมัครนักศึกษาผ่านระบบออนไลน์ การจัดกระบวนการเรียนรู้การสอนแบบระบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้คุณลักษณะพึงประสงค์ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สกร.อำเภอ2มีการเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการจัดและส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแผนงานโครงการให้บริการแก่ชุมชน ทางด้านวิชาการ อาคาร สถานที่ เช่น โครงการประถมนิเทศนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 โครงการค่ายวิชาการ พัฒนาการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้รูปแบบสเต็มศึกษา เป็นต้น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ครูได้รับการขยายผล การประมวลความรู้ในวิชาชีพที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปรับปรุงเนื้อหาสาระให้ทันสมัย มีส่วนร่วมเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน การปฏิบัติจริงตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนด และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงเกิดเป็นผลที่ดีและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา รายวิชาเลือก แบบมีส่วนร่วม สกร.อำเภอสอง 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษารายวิชาเลือกเสรี ยังขาดความทันสมัยและความไม่เป็นปัจจุบัน ที่สอดคล้องตรงตามความสนใจและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ครูขาดความรู้และทักษะในการพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาขาดสื่อ นวัตกรรม ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาเลือกเสรี 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุ จัดอบรมบุคลากรด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษารายวิชาเลือกเสรีแบบมีส่วนร่วม ที่สอดคล้องกับหลักสูตร กศน.นโยบายจุดเน้น วิสัยทัศน์ พันธกิจที่ทันสมัยเป็นปัจจุบัน สนองต่อความสนใจและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน จัดทำสื่อนวัตกรรมในรายวิชา วิชาการปลูกพริก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษารายวิชาเลือกเสรี มีการประเมินการใช้หลักสูตร ปรับปรุงและพัฒนาอย่างเป็นระบบ 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาตร ผู้เรียนร้อยละ 100 ได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูร้อยละ 80 มีความรู้และทักษะในการพัฒนาหลักสูตรเพิ่มขึ้น สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรและสื่อนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนการสอนที่เป็นปัจจุบัน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ มีสมรรถนะตามหลักสูตร ครูมีความรู้และทักษะในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน หลักสูตรสถานศึกษาได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แสดงออกถึงความภูมิใจในชาติ และยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ สนับสนุนและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสต่างๆ แสดงออกถึงความเชื่อมั่น สนับสนุน ไม่แสดงออกถึงการต่อต้าน หรือการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความจริงใจ ตรงไปตรงมา รักษาประโยชน์ทางราชการ และพร้อมรับกับการตรวจสอบ ไม่มีผลประโยชน์ซับซ้อน ไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบในงานหรือหน้าที่ของตน 3. ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการ มีวินัยในตนเองและวินัยของการเป็นข้าราชการ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม 4. ข้าพเจ้าปฏิบัติงานและปฏิบัติตน โดยมีจิตอาสา จิตสาธารณะ อุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงความผาสุกและประโยชน์ส่วนรวม แยกเรื่องส่วนตัวออกจากหน้าที่การงาน ไม่เอาประโยชน์ส่วนตนมาทำให้ประโยชน์ส่วนรวมต้องเสียไป 5. ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มุ่งมั่น ขยัน อดทน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมาย ทันต่อเวลาและสถานการณ์ ใช้ทรัพยากรและงบประมาณของทางราชการอย่างประหยัดและคุ้มค่า 6. ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม เสมอภาค เท่าเทียม ปราศจากอคติ ให้บริการด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างให้เกียรติ ปฏิบัติต่อผู้เรียน ผู้รับบริการ และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเสมอภาค 7. ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ น้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เคารพต่อกฎหมาย 8. ข้าพเจ้าเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ด้อยค่า หรือปฏิบัติไม่เหมาะสมต่อผู้เรียน ผู้ร่วมงาน ผู้รับบริการ หรือผู้เกี่ยวข้อง ไม่นำความแตกต่างของผู้เรียน ผู้รับบริการ เพื่อนร่วมงาน หรือผู้เกี่ยวข้อง มาล้อเลียนให้เกิดความอับอาย หรือเกิดผลกระทบต่อจิตใจ 9. ข้าพเจ้ารักษาคุณภาพตามมาตรฐานแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยข้าพเจ้ามีความรักและความศรัทธาต่อวิชาชีพ ประพฤติและปฏิบัติเป็นแบบอย่างตามกฎระเบียบทางราชการ ถือประโยชน์ช่องทางทางราชการเป็นที่ตั้ง และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด 10. ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน มีวินัยในตนเอง และวินัยของการเป็นข้าราชการ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และถูกกฎหมาย
ผู้เข้ารับการประเมินมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สืบต่อไป